ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงณเดชน์ขอญาญ่าแต่งงานแล้วค่ะ โฟกัสเพชรเม็ดโต ในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจที่ใช้ชื่อว่าใต้เตียงดาราได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมระบุว่า กรี๊ดฉันว่าแล้วทริปอิตาลีรอบนี้มันหวานเป็นพิเศษ มันลุ้นเป็นพิเศษ เมื่อเห็นเพื่อนของเขาทั้งสองฝ่ายอยู่พร้อมกันเวอร์ พี่แบร์และน้องย่าเขาเฉลยแล้วนะว่าทริปนี้เขาขอแต่งงานกันค่ะ น้ำตาจะไหลแบบลุ้นกันมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เป็นคู่จิ้น เป็นแฟนแบบไม่เปิดตัว เป็นแฟนแบบคลั่งรัก จนมาถึงวันนี้ ฉันรอดูงานแต่งของเขาเลยนะคะ ขอแต่งยังขนาดนี้ งานแต่งจะขนาดไหนค่ะ ซึ่งผมคือผู้ชายที่มีความสุข ผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่ได้เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย ขอแสดงความยินดีกับณเดชน์และญาญ่าด้วยค่ะ